ดอกว่า
จักไปเดียวบ่เบิดอันนี้
คือหลายกว่าเก่าว่ะจ้อย
ว่าบ่ได้แหละ ฮะ
คือหลายกว่าเก่าบ่
อ๋อฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ตกบ่เฮิงนะเมื่อกี้นี่
บ่
หมดสิบนาทีซ้ำ
เออ
บ่ได้หลาย มียังจะพูดนะ ฮะ
ปอ
ก็จักมาจักสามหน่วยเนาะ
แล้วดูดลงพุ่นมาได้
อ๋อตั้งใจ ตั้งใจสิดูดนี่ให้เบิดเลยบ่
สิล่างเลยบ่เธอนี่นะ
เออต้องเอาจ้างมาอีกแม่นบ่ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มื้อนี้วันนี้ก็อยู่พี่ละเนาะอ่าอยู่บ้านอ่าน้องๆเพิ่น อ่ามื้อนี้สิมาอัปเดตเบิ่งทางบ้านน้องใหม่เด้อเนาะอ่าให้ครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ได้ อ่าเบิ่งได้ชมเนาะ อ่าถือว่า อ่าทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่า ทางว่าเวียงเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นได้นำสั่งเจ้านำมา อ่าเฮ็ดในเรื่องของทางเจาะให้มันเดึกกว่าเก่าเบิ่งนี่ก็ได้เนาะ มีปัญหากันหยังเด้อันนั้นเนาะ อืม
กำลังแกะหน่อไม้หน่อตอกอยู่
ไปผมกินหยังมื้อนี้เนาะ เออเบิ่งก่อนน้ำไม้เพิ่น
เอายังสู่ส่วน ในในสั่งเงิน
เออ
เขียนไว้บ่
เสียงน้ำไม้เด้อนี่เบิ่งข้างหน้าเนาะ
โอ้ได้สมัยดีแล้ว
โอ้น้ำไม้ใหม่ครับเพิ่นบ่
อืม
เออ
ทุกวันนี่ออกเลยติ
เออ ตรงว่านี่ออกแล้ว
ยกเพลงออกเลย
ฮ่าเป็นไรต้องใส่ ดูดน้ำข้างใน
มันบ่พอ เอาเอาได้ได้ใส่มันบ่ทันมัน
เฮ็ดได้บัดนี้เต็มแล้วบ่เอาหน้าทางน้ำน่ะ
เขียนไปเลยปล่อยไปเลย
เทเทหูเพิ่นเนาะ
แต่บ่โทษ
เออ คือว่านั่นพ่อแท้ว่าซั่นอาบไปเลยเด้อหาเห็นบ่เฮ็ดได้ค่ะ ปล่อยไปก่อนบ่
น้องลาวน้องน้องลาวอยากอยากล่างน้องบ่
เอาได้นั่นดิ
อยากล่างน้องไปพี่น้องเอ้ย
ล้างคือก็เอาฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ เออ มันแข็งบ่นี่สังเกตเป็นไรเพิ่นก็ติดเปิดติดติดเปิดหมายความว่าไง
มันน้ำน้ำบ่ทัน
น้ำบ่ทัน
ช่วงนี้น้ำบ่ทันแล้วมันนั่น
เออ
ได้ก็สามสิบสามเมตร
โอ้
ได้อีกสามเมตรจังจะสิ ควรฮู้บัด
โอ้ เออเบิ่งไปพี่น้องไงเนาะ
โอ้ยเย็นนะอยู่ตลาด
เออ เอา เท่าที่แบบวิทย์น้องเนาะนี่เนาะ อืม น้องไม้เพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่สร้างกินพี่น้องเอ้ยเออบ่เวียงยังบ่ทันเข้ามาเนาะเออ
ผมอยู่คนเดียว
อ๋อต้องเซฟเฮาเนาะพุ่น
เขียนไม่ใช่ไทยบ่
ฮะ
แม่นบ่
เออบ่แม่นติ เกี่ยวๆไม้ใส่ไข่เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
ลองลองเบิ่งแล้วเนาะ
เออ ก็สิลองเบิ่งคือกันนี่นะ
ลองเบิ่งแล้วแกงน้อยไข่
เออเอาสบายดีสบายดีเนาะ
เมนูของน้องไม้เห็ดแกงน้อยใส่ไข่
เออ ก็สิลองบ่เคยกินนะบ่เคยกินก็สิกินลองเบิ่งนะคำว่าแกงไม้ใส่ไข่เนาะเออ อืม
ผู้บ่าวผู้สาวมากันเลยบ่
แม่น อ่าผู้ว่าก็ผู้เช้ามาเด็กนะว่าอยู่
อ๋อ
จมอยู่เนาะว่าโอ้ยว่าซั่น เออ ให้ได้ได้บ่ผู้นี้เนาะสร้างเพิ่นผู้นี้
เป็นเบิดเมาซีแล้ว
เออ เมาสีได้ เออเอาสบายดีสบายดี ได้แล้วนี่
ก็ได้แต่ลูกติ้งมัน
ลูกติ่งบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกติ้งกับทั้งตึง
ยังก็นอนอยู่ได้นี่เนาะ
แม่
อืม
บินหัว
บินหัววะ
โดย
เป็นน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะมาคอยท่าไป ท่าไปเบิดนี่เนาะแม่นบ่
ทาเบิดนี่เลย
เออ
บ่ทาเป็นบันไดทาตะขัดนั้น
พอเฮายังเหยียบอยู่เนาะ
โดย
เออ ท่าไปก็เดินมามาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปน้ำล้นให้ล้นคันเลยเด้อเนาะ อ่า ล้นให้ล้นคันแล้วไปมอดได้แม่เนาะ มอดแล้วบ่ ยังบ่ทันมอดเลยเนาะ เป็นพี่น้องเอ้ย เอาน้ำขึ้นมาจากหนองเลยเนาะ ทันบ่น้ำบัดนี้ <laughs> ไก่ว่าทันเนาะจนเดือบัดนี้
อ๋อเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
เออ เออน้ำบ่น้องเพิ่นเอามาขึ้นหนองไหลเลยพุ่นอาไปพุ่นเลยพุ่น โอ้เนาะ เออ
มันจะข้างเลยแล้ว ของคุณนายลุงส่วนนี่
เอาให้ลงนี่บ่
เออ
เออ อืมเบิ่งไปพี่น้องเลยเนาะเบิ่งไปนำกัน อืม
ทางเขายังเอาลงอยู่อ่ะ มันกระบาดแตกแล้วถอดเรียบออกมาเอาลงไปข้าง
เออ ทางสร้างเพิ่นกำลังดำเนินการ อ่าบ้านน้องไม้เนาะเออ
ออก ออกเลย
บ้านน้องไม้เนาะอืม
ลูกมันหนักอยู่
อืม
ออกเลย
<laughs> เออ อุปกรณ์ของเพิ่นเนาะอืม
นี่ห้องห่อไทย
อืม เป็นหยังนำบาด
วางลงเลย
อืม
อยู่ อยู่แล้ว อยู่นะบอก
อืม เบิ่งไปนำกัน ว่าสิเป็นจังไดเนาะอ่าน้ำใน อ่าน้ำก็อึดแท้ๆน้ำก็ได้เนาะ เจาะเทื่อหนึ่งยังต้องมีเทื่อสองอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาลงมาเถอะ
ยังยังบ่ถึงน้ำบ่ บ่ถึงนะบ่วันนี้ เออ เฮ้ยเนาะ น้ำล้นให้ล้นคัดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืม อืม
อยู่นี่แล้ว เยอะหาเนี่ย
อืม
นี่ก็เขาว่าเขาไปส่องหน่อย ที่ออกเลยไปส่ง โอ้
โอ้ ยอด
ถ้าได้สุดก็ลง
ไหลเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไหลคันแล้ว นี่
ลง
ล้นคันแล้วว่ะ ไหลไปตามนี่เลยเนาะอืม
บ่ทันบัดนี้
บ่ค่อยคืออยากนอนแท้บ่คำเบิ่งก่อน
กี้น้ำบ่ทัน
เอาเอามะม่วงน้องเพิ่นก็น่ารักมะม่วงก็น่าเนาะ
ไม่แก้วอยู่นะให้กูเพิ่มไม่แก้ว
ก่อเจ้าน้องก่อเจ้า อ่านี่มะม่วงกินมะม่วงก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม
บ่รอดรถแฟนเรื่องที่กินยานะ
เออ คือต่างๆโอ้ยว่ะ เป็นไข่ย้อนเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้วอืม โอ้รุ่นได้นี่ รุ่นอ่างรุ่นขั้นเลยนี่ โอ้ <laughs> อ่าบ้านเออพี่น้องเด้อบ้านน้อง อันน่ะ เกลือทองเนาะ อ่าขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องการโบกเนาะ อ่าถ่ายให้กับทางทำแม่เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ อ่าถือว่าโอ้สวยงามสวยงามเด้อแม่เด้อเนาะทางน้องๆเพิ่นพากันโบกพากันเทเบิดได้เด้ อ่าถือว่าสวยงามสวยงาม มีแต่ อ่าผู้แน่บัตรนี่ก็ได้อยู่ในขั้นตอนการโบกแต่ว่าประเภทพวกปูนนี่บ่พอ ปูนกับทราย ก็บ่พอ
ไอ้เจ๊
ฮะ
อยากจะแนมเห็นอันประตูบ้านน้องหมายครับ
ฮะ
ประตูเยี่ยมบ้านน้องหมายนะ
เป็นหยัง
อ่ะก็เห็นนะ
อ่าก็เห็นเห็นหยังน่ะ
อันนี้ เอาพุง
เอาเอาผงเอาน้อง ผงผง เออ
ในโรงเรียนเนาะคือตัวตัวนี้คือ
เจอผง อืม
ยาวโพดตัวนั้น
เอามันบ่คือกันเด้
ฮะ
บ่คือกัน ผงเยี่ยมสองบานกับผงเยี่ยมสามบาน
เออ
บ่คือกัน
ต่ำเนาะตัวนี้เนาะ
อ่าตัวต่ำ
ต่ำนะ
แม่น
ต่ำลงมาผูกตา
แม่น อ่าเด้อ อยู่พี่ก่อนนะเนาะมาอยู่เฮือนน้องถือทองก่อนพี่น้องไอ้มื้อนี้ เนาะอ๋อ อืมบ่ พอเลาะแหละเบิ่งข้างแล้ว พอเลาะหรอกเนาะ เย็นบ่ครับอยู่นี่
เย็น
นั่งอยู่ในบ่นั่งอยู่นี่ดิ
ทางนี้จนบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นตั้งสิดูดขึ้นบ่
เออ เออ
แม่นบ่
จังหวะ นี่แหละนี่เย็นเด้เย็นอยู่บ่นี่
อยู่นี่ก็ได้
อืมมันเย็น อืม อืม อืมเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องว่าสิเป็นไข้แล้วบ่จิเบิ่งคักแล้ว ต้องเมื่อกินหากินยาก่อนน่ะมันรู้สึกว่า บ่สบายแล้ว อ่าแต่ว่าเนาะต้อง ไปเอาชิ้นหมูกับปลาทูก่อน อืม ยอดเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบ่น่ะ แล้วแล้วบ่ หรือว่าจังได เออ
ยังแต่ว่าเป็น ยังจะเล่นขึ้นบ่เรือต่อเลย
บ่จิตบ่จิตเบิ่งนี่คือสิแม่นเครื่องมีปัญหา
แม่นบ่
<laughs>
ยังไงอยู่เนาะว่ายังไงฮะ
ยันแม่นอยู่ เออ
มันเด็ดพี่น้อง
มันแดดมันแดด
มาไปเบิ่งใกล้ๆที่เด็ด
อืม อืมถือว่าสวยงามพี่น้องเนาะสวยงามอืม
นั่งอยู่เด้อ
อ่าถ่าถ่าหันก่อนถ่าหันก่อน เออตัว ตั้งสิปล่อยให้เป็นนี่นี่ได้บ่นี่ สิดูดกินปลาบ่
ว่าสิล้างหนอง
ล้างน้อง เอาเร็ว ไหวเบิ่งก่อนนะ ว่าสิล้างน้องน้ำมันไหลไอ้น้องเนาะ มันสิเบิดบ่ล่ะ เบิดบ่ล้างน้องนี่เนาะ อืม มันสิเบิดบ่ล้างน้องนี่ น้ำคือหลายแท้เนาะ เออ บ่เบิดทำเป็นหมื่นเบิดอยู่เบิ่งนี่ เออ มันสิเบิดบ่ล่ะน้องจ้อย บ่เบิดบ่นี่เนาะ ฮะ
เบิดแล้ว
เนาะ เบิดภายในมื้อเดียวนี่
ฮะ
บ่เบิดดอกว่ะ
จักไม่เดียวผมว่าอันนี้
คือหลายกว่าเก่าว่ะจ้อย
ว่าบ่ได้เลย ฮะ
คือหลายกว่าเก่า
อ๋อฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ตกบ่เฮิงนะเมื่อกี้นี่
บ่
หมดสิบนาทีซ้ำ
เออ
บ่ได้หลาย มียังจะพูดนะ ฮะ
เออ
ก็จักมาจักสามหน่วยเนาะ
ได้ดูดลงคุณมาได้
ทำการใหญ่แล้วบาดนี้เนาะน้องบักใหญ่หนึง
หน้าป่าบ่เราแห้งว่า
โอ้ดูดลงนองแถวโมก
บกบก
เก็บไว้ให้เบิ่งในได้เด้อคำบุกมื้อนี้
บ่บกมันนี่
จะได้ปลาใหญ่เด้ อยากเห็นปลาใหญ่นะ
มันบ่อน
บ่จิตก็สิลงไปงมน้ำอยู่ เออ
ต้องจองตามเครื่อง
เออ สุดยอดโอ้แตกเนาะนี่เนาะ อืม
ล้างนอกเลยวันนี้ บ่ได้ล้างนอกตัวนี้นะ เขาดูดใช่นี่ใช่
เอาเขาเอาล้างล้าง
ล่างเลย
ดูดแบบนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เบิดแล้วเถียงบ่ทำโม
เปียกบ่
น้ำมันไหลเขาหมด
ทางอยู่
โอ้ยเนาะได้อยู่แล้ววะ
บ่ได้ป่ะ
อืม อืม
เอาไปจะเปิดไฟใหญ่
อยากได้ปลาใหญ่อยากเห็นปลาใหญ่คือกัน ว่ามีปลาใหญ่ขึ้นมา สำขานี่ อืม
แรงเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาชีได้บ่นี่เนาะโอ้สุดยอด เออ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ ยังบ่เห็นยังบ่เห็นบ่เวียงเนาะ บ่เวียงเนาะเมาคลิปอยู่ข้างนอกก็ดีนี่ว่ะอืม นี่ก็ฮอนชายบ่
โดย
เออ โอ้ตั้งใจ ตั้งใจสิดูดนี่ให้เบิดเลยบ่
สิล้างเลยบ่เถอะนี่นะ
ก้อนพอยัง
สิดูเลย
นั่นคุยน้ำเขาน้ำเปล่าอยู่
เออต้องเอาจ้างมาอีกแม่นบ่
ขึ้นไหม
เอาจักมาประมาณสามหน่วย
เออ เอามานี่เลยบ่หลุดมานี่เลยบ่ เออ
แม่นดอกมื้อนี้นะ
บ่
แมลงตอนแรงกระดูก
น่าสิเป็นมื้ออื่นบ่หรือว่าตอนแรก
แรงก็ได้ดูเพราะว่าอากาศเย็น
อ๋อ ดูตอนแรกเนาะ
เพราะว่าต้องหานั่นหาคาราบาวอยู่
ได้กินปลา คักดีไปไปกินชมกันก่อนไปไปบ่ เออไปสไปไปก่อนเด้อ ไปช่วงก่อน เอาเวียงกินชมเด้อ กินชมกินชม
แล่นกินแล่น
เออ
ก็คือสติงเราขวดที่ได้
เออ มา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 
ให้รักสติงยันลูกทุ่งเลยกินลงไป
เอาน้ำสติงมากินบ่
กินลูกไปยันเป็นลูกทุ่ง ม่วนนะครับบอลจ้ะ
อืม ยังนะมาให้ข่อยบ่ได้รถข่อยมันใส่กระชวนพุ่น
คุณนะรถอยู่หนองคุณนะ
เออ
กินตัวนี้บ่
กินตัวนี้กินตัวนี้
กินตัวนี้บ่จบ รถอยู่หนอง
แม่นแม่น
เออ
เอาบางอันมันก็กินนั่นเด้
แม่นใช่บ่
แม่นแล้ว
คือได้ว่าเนาะ
เอา
คือได้ว่าเวียงในเมาแหลดแล้วนี่
อายุแข่งโอเคอายุแข่งกินตัวนั้นมันบ่มันบ่เปลืองอะไรตัว
เมาแหลดแล้วนี่เนาะ
บ่เปลืองบ่อยากแห้งได้กินตัวนั้นเนาะ
บ่แห้งบ่
บ่แห้ง
มีบ่
นี่
มีบ่ อ่ะได้บ่ อ่ะกินน้ำกันบ่
กินกันนี่แล้ว
อืม
ขากันได้จ้ะ
ไปได้บ่สัตว์เฮาบ่ตัวนี้บ่ มันเปื้อนบ่อืม
แต่ก็นั่งย่อเลยนะ
อืมเอามามาพี่น้องเอ้ยปุ้ย
เอ่อ
อืม
นี่ไรมันมันเป็นอะไรอันนี้
มีปัญหาเลยเห็นบ่
แดด
ฮะ
พักอีกเลย
เจอปัญหาใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องใหม่
บ่
เนาะ คือมีแต่ปัญหาแท้เนาะ
โอ้ยยาวยาว
อืม ยาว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 
โอ้
อ่ะให้เจ้าลงมือก่อน คุณได้บ่คำอยู่พุ่น
กินตอนเข่า
มุมมันได้
ตอนเข่าเนาะ
อืมเจ้าไม่ได้กินข้าวบ่
ยังนะเจ้ากินนะ
ยังแหละ คือมันอยากรู้สึก
คิดว่าย่านมาบ่มีน้ำมันดูดน้ำเลยได้เอาน้ำมันเข้ามาก่อน
อืม
ได้บ่
ได้
ได้สิดับ น้ำมัน ยังบ่หลาย
เอาไปใช้ด้วย
หมูตุ๋นเนาะ
กินไปพี่น้องเอ้ยกินก่อน มันสีงง เป็นน้ำข่อยบ่สบายบ่ถือว่าจังได อืม
อืม แค่แน่บ่จิน
จุดจ้าเลยมั้ย
จ้าแล้วช่วงนี้
ช่วงว่ายังนอนคือกันวะ
อ๋อ นั่ง
มามามา
รับก่อนยังล่ะยักษ์อ่ะ
ครับไปได้มาสิดูน้ำเอาปลาอยู่
ยันน้ำมันแล้วบ่
เออ
โอ้น้ำมันหลายแล้วสะดุดบ่
อืม
อ๋อตะคุยแค่
น้ำงมหัวหัว
น้ำหัว
ซื้อมา
จักหน่อยเดียวมันสิไหวบ่ มันมือคะแนนบ่
มามา
เอาเลยเอาตู้เสือเพิ่นก่อน มันยังแตกรถเป็นเท่ล่ะ
บ่ได้ทำจังเนาะ
มีปัญหาอีกแล้วเนาะ
มีไปแล้ว
บัดใดบัดนั้นเนาะ อืม
ได้ดูไปดูตะเวนดูฝา
จักรับสามหน่วย
อืม
จักจักเครื่องเดียวเลยเนาะ
อืม
มาบกรับดูจักเครื่องเดียวกัน เอาโดน
อืม จิตกับเวียงจะเป็นคนเก็บ จูไผอยู่ทั้ง คันนอง
นะ
ปิ้งปลาครับ
บ่บกกันมื้อนี้นะคำดินนะมื้ออื่นเนาะ
ฮะ
บ่ได้
เอาแรงมือ
อืม อืมครับครับครับน้องถือเข้ามา
มันไม่บกง่ายปานใดเลย
มาบุกไงปะ
มามา
ให้ผู้ชม จะว่าให้นาเมานา สีไปจัก เนาะ
มอทาสีบ่
อืม
ได้คลิปแล้ว
มอสีบ่
มาเช้าปุ๊
ไปนะเออมาแต่เช้าเนี่ย
ถ่ายไปเลยอืม
มาไปเลยตั้งแต่น้องดาวน้องดาวอยู่เพื่อนปะ
เอาไปเอิ้นเช้านี่ชั่วโมงจะมี
อืมเงียบไป
นี่มันเหลือเกิน
อืม อืม รสชาติพี่น้องไหม
อืม กินอันนี้ก็หยุดก่อน
ยืดเถียง
อืม
ยืดเถียง
อืมไม่กินข้าวนะ
อืมส่งครับพี่น้องเด้อ ไปรีบไป
พริกป่นพริกเผ็ดเป็นนะ
อืม น้องกำลังเห็ดเวียกอยู่ มันใช้ไว้ไม่เห็น ใช้ไว้ ไปบุกข้างนอก มาเมื่อเช้านี่คือเงียบแท้ว่ะไปไปไปมันเมื่อเช้านี่เนาะว่ะ
ได้แล้วบ่
หยุดยังมั้ย
นะ
อืม
อืม
ตอนบ่ายปุ๊
จะคัน
อืม
จะคัน
ทำให้
บ่ว่าพุ่น
รถมาจอง
อืมเฮ็ดไว้เยอะกันเนาะ
ว่า
เขาเจ้ามาตอนบ่ายก็จะไปตอนบ่ายนำเลยบ่ เจ้าก็จะไป
ไปเบิ้งนะไปเบิ้งแล้วก็
มาสิ
งานลุงแก้วนะถึงกับ
อืม เดี๋ยวเคลียร์กันเนาะ
อืม
สองมื้อเนาะ
บ้านสองมือ
มงมงสองกันมัน
คิดจะไว้
มงสองนี่
อืม มันฉุบ
มันชอให้กี่จวดเลยเนาะ
อืม
เขากลับเลยปะ
สองเลยบรุงก็สุกเด้นี่
อืม
กัน
เรื่องอะไรเด้
กันมะม่วงสุกนี่ใกล้ฮอดยามดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาลองมาเด้อ
เบิ่งนมก่อน
ลองมา
หอม
อยากกันใส่ก้อย ปอกปอมเนาะครับ
ก้อยกระป๋อมเนาะ
ไม่ได้กินแต่หึง
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม จวดกลัวกันนะเลยสมแห้งกันเลยื
อ มต่อ
เอาฉันนี่คิดแค่ไว้อยู่
อืม ชมมาดิพี่น้องเลย
มันเกินมักหนึ่งเค็ดเขียวแล้ว
กินกันแห้งดีนี่เนาะ
อืม
คุณเจ้าน่ะมาแต่บ้านน่ะมาพี่เลยบ่
มาพี่เลย
อืม
แล้วกลับไปนี่ค่อยสิไปเอาชิ้นหมู ชิ้นหมูตลาดบืนขายตลาด
ขายชิ้นหมูมันขายตลาด
อืม
ถ่ายคลิปบ้าน อุตส่าห์นั่งถ่าถ่าย ชมคลิปผู้หลังจากคุณเจ้าเมื่อ
บ่
เป็นไง
เมื่อได้บัตรสิลงแล้วหาบ่เห็นจักคลิป
รถทิพย์
บ่จักลบจักเงินจักมันออกไปแน่ใด
เอา
นี่เขาอยากมันเด้งออกตอนเจ้าถ่ายเลยบาแต่ เองถ่ายคลิป
เช้าสี่เช้าห้านาทีข้อยเบิ่งเวลาอยู่ได้ ถ่ายแต่ละคลิปมันได้
เห็นไหม
มันคือเป็นนั่นเนาะ
นี่น่ะเพื่อน
นั่นนะจังหวะบัดเมื่อหารถบ่เห็นบาดนี่ข้อยยังเงินว่า
บ่ได้เผลอลบบ่
บ่บ่
อืม
รูปก็จำไว้อยู่รูป รูปก็บ่เห็น มันบ่เห็นแบบมันบ่ติดเลย อืมลองคลิปนะลองคลิปอยู่ท้าย
อืมเกิดจากหยังเนาะ
จะมันเกิดจากมันเป็นโทรศัพท์ฮ้อนมั้งวะ
โทรศัพท์เฮาน่ะมันบ่บันทึกได้เนาะ
แม่
ยันแม่นเลยมีส่วนอยู่ อืม
มันก็เอามานั่นเชื่อมเอา มาเอานั่น
อันนี้น่ะสิ สิเป็นอีกแบบนึงเนาะมันมันเนาะ สิบ่สมปานใด
โซน มะม่วงโซน ก้อยน้ำปลาแดกนะครับ
ก็แต่มันสุกเนาะอืม
โซนเนาะ
เปรี้ยวหวานดิ
อืม
อ๋อตัวคักก็ดีพี่น้องเอ้ย
แล้วมากินข้าวได้ก็บ่คืออยากได้
อืม
เบิดบ่หมักหนึ่ง
อืม
บ่กินข้าวเนาะ
สงสัยยังบ่ได้กินข้าวเบิ่งเจ้
บ่าวเสียงนะแนะนำมักแต่ก็ชม
อืมไปไทยเด้อ
ยังจะซื้อนะ
ไปไทยแล้วเนาะ
อืม อืมตัวคักๆๆพี่น้องเอ้ย
อืม
หายช่วง
ชมมาดีตัวนี้
อืม
ผม ชมขึ้นตาบ่ ป่านนั้นบ่
โอ้ชมมาดีม่วงกับโซน
คักปานหยังถอยเลย
ผมชอบจอยน้ำตรงวะแล้วเนี่ย
อืม สิก็สิถอยก่อน เงียบนี่ก็ถอยได้พี่น้อง อืม
เขียว
อืม
ยังไม่ได้คิดเลยเหมือน
อืมสุดยอดพี่น้องเลย เนาะโอเคพี่น้องเลยสำหรับที่นี่ก็ สิประมาณนี้แหละเนาะ อ่าฮะสบายดีสบายดีพี่น้องเลย